รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีที่คนโสดคือผู้กุมอำนาจมาร่วมใช้อำนาจแห่งความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand ขอเชิญพบกับสองมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเนกเกตเสพสวัสดิ์ปานกวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
วันนี้เรามาเอาใจช่วยกันดีกว่าว่าหนุ่มโสดคนนี้จะได้ไปเดทหรือไม่
สวัสดีครับ ผมน๊อตสุภาคอวชนาการกูลนะครับ ถึงชื่อผมจะแปลว่าไม่ แต่ขอให้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะครับ
ทำไมปิดไฟอ่ะ
ไม่ได้มีเหล็กดัดฟัน เดี๋ยวมันเป็นแผลนะ
หนูว่าคนใส่เหล็กดัดฟันน่ะน่ารักออกคือพี่เขาพี่เขามีเสน่ห์มากเลยนะคะ
คนใส่เหล็กดัดฟันน่ารักเพราะว่าไม่ใช่ทุกคน เอาล่ะหนุ่มโสด ผมเชื่อว่าพวกเราสาวๆทั้งยี่สิบแปด คนอยากรู้จักคุณมากขึ้น
ครับ
ถามความรู้จักผู้ชายคนนี้แล้วดับไฟได้ทุกเมื่อครับ
เชิญชมค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อสุภาคอวชนาการกูลนะครับ ชื่อเล่นชื่อน็อตนะครับ อายุ สามสิบหก ปี อาชีพวิศวกรโยธาครับ อาชีพของผมนะครับ ก็คือดูแลเรื่องคิดต้นทุนโครงการนะครับ เจ้าของอยากจะสร้างคอนโดมิเนียม เขาจะต้องใช้ต้นทุนในการก่อสร้างเท่าไหร่ พอเริ่มสร้างผมก็ไปควบคุมเรื่อง cost อีกว่า cost ต้องไม่เกินตามที่เราเคยคุยกันไว้ ก็เลยทำงานค่อนข้างหนัก แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลบ้าน กลับจากที่ทำงานประมาณสัก สามสี่ทุ่มผมก็อาบน้ำนอน บ้านผมก็เลยรกมากครับ ปกติปีหนึ่งถ้าจะทำความสะอาดเองก็คือปีละครั้งนะครับ ก็คือถ้าแม่จะมาหรือพ่อจะมาเขาก็จะมาคอยทำเก็บบ้านถูบ้านซักผ้ารีดผ้าให้ จริงๆก็ไม่ได้อยากให้แม่ทำนะ จริงผมมารับได้แต่ว่า พ่อกับแม่รับไม่ได้ ปกติทำไมไม่ทำใช่ไหมเพราะว่า ผมมองว่าเรื่องนี้เราสามารถจ้างคนมาทำได้ เราไม่จำเป็นต้องทำเอง แต่ก็ไม่ได้จ้างนะครับ คือปกติเป็นคนที่อย่างที่บอกคือมีอะไรก็โยนทิ้งตามทางเงี้ย เงินเราก็โยนทิ้งของสำคัญของมีค่าเราก็โยนตามพื้นตาม ก็เลยก็ไม่อยากจ้างใครมามาทำ เวลาผมต้องการให้บ้านดูดีสะอาดเรียบร้อยสร้างภาพผมก็จะทุกอย่างมากองไว้ห้องนี้ <laughs> แล้วก็ล็อกไว้ แฟนเก่าเคยว่าไหมทุกคนก็ว่าครับผมก็พยายามปรับปรุงตัวแล้วนะแต่ว่ามันมันไม่ได้จริงๆมันก็คือถ้าจัดจนเรียบร้อยแล้วอีกวันสองวันมันก็รกเหมือนเดิม ก็เลยไม่จัดดีกว่า <laughs> ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับ ผมกำลังมองหาคนใช้ ไม่ได้เอามาใช้ทำงานบ้านนะครับ แต่มาใช้ชีวิตร่วมกันอย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
เท่าไหร่
ดับไปหกเหลือยี่สิบสี่คน
นี่คุณ ขาวดีดูสะอาดสะอ้านบ้านทำความสะอาดปีละครั้งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ทำความสะอาดบ้านปีละครั้งคุณจะบ้าเหรอครับ แล้วมันยังไงฮะมันก็จะเป็นทางเดินแล้วข้างๆก็เป็นขี้ฝุ่นอย่างนั้นแหละเฉพาะทางเดินที่สะอาดอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ก็ ของก็อยู่ข้างทางผมก็เดิน
และที่สำคัญเลยรู้ป่ะเขาคงใส่ถุงเท้าอ่ะเขาไม่รู้ว่ามีฝุ่นหรือเปล่าเพราะว่าถุงเท้าก็เช็ดไปตามทางไปเรื่อยๆอย่างนี้ป่ะ
ผมเนี่ยนะคุณผู้ชมเห็นหน้าตาสกปรกสกปรกเลยนะ
เป็นไงคะ
ผมทำวันละสองครั้งเลยนะ
ทำความสะอาดบ้านน่ะเหรอ
ใช่เขาขายโรคจิตไปอีกแบบนึง เป็นไรต้องเอาเสื้อไปถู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  อันนี้ก็สุดโต่งไปอีกแบบผมว่าเขาไม่ได้สกปรกหรอกเขาแค่ไม่ให้ความสำคัญกับมันอยู่คนเดียว
ใช่
และถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งคุณมีชีวิตคู่มีแฟน
แฟน
แฟนเป็นคนทำ
ไม่ใช่เขาช่วยกันทำก็จ้างจ้างแม่บ้านเนี่ย
เออแต่เราว่าถ้ามีแฟนอ่ะผู้หญิงจะคอยจัดแจงเรื่องนี้ให้ได้
อ่า
แต่ถ้าจ่ายเงินจ้างได้โอเคใช่ไหม
โอเคครับ
คุณแต่ตามสถิติเนี่ยห้องผู้หญิงรกกว่าห้องผู้ชายนะ
ของมันเยอะไง
โดยเฉพาะโต๊ะเครื่องแป้งนะทิชชู่ที่มันก็จะมีขนตาเก่าคัตเติ้ลบัตเก่ามันจะวับเลย
ทำไมรู้ดีอ่ะไม่รู้ดีอ่ะ
ผลวิจัยผลวิจัย
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะผลวิจัยอ่ะ ไม่มี
เข้าตัว
พูดมาเซ
ถามสาวๆดีกว่าว่ายังไงกันดีเลยตรงนี้ มิ้น
ค่ะ
ทำไงอ่ะ
ก็พอดีว่าพี่เขาจัดบ้านปีละครั้งใช่ไหมหนูก็ไม่ค่อยทำความสะอาดเท่าไหร่เหมือนกัน ใช่เนาะก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยแม่งรกทั้งคู่แน่นอน
double รก double รก
เออแต่มันรกแน่นอนอะไร
อยู่ด้วยกันเนี่ยคนนึกว่าบ้านเป็นร้านขายของเก่าแน่นอน
ใช่ใช่รก
ซาเล้งซาเล้งจะแวะถามทุกวันเลยพี่ขายไหมครับมีคนขายไหมครับ
ใช่
บรรลัยแน่นอน
แน่นอนเลยอ่ะ
บรรลัยแน่นอนโอ้โหหนูมากาละโลกมีแน่นอนนะฮะ อ่ะด้านนี้อ้าวออฟคุณดับไฟ
โอ้โหนะคะ คือใช้ชีวิตต่างกันมากบอกเลยเป็นคนที่ระเบียบที่บ้านรักความสะอาดมากนะคะแล้วก็คือเดินเข้าบ้านไปเนี่ยทุกอย่างถ้ามีอะไรผิดนิดนึงนี่รู้เลย ว่ามีคนมามาทำของของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราจะเป็นคนที่รักความสะอาดแล้วก็ในเรื่องของการเป็นระเบียบการจัดของเป็นระเบียบเนี่ย เหมือนนะโรคจิตทำบ้านทำความสะอาดบ้าน
อ่า
สามสี่รอบต่อวันเดินไปรู้สึกทำไมมันไม่สะอาดไปเอาผ้ามาเช็ดละ
อ่าโอเคดีเลยงั้นเบรกโฆษณานะเดี๋ยวเอาไม้ม็อบไปอันนะคุณนะยังไงฝากถูให้ด้วยนะ อ๋อนี่ก็รักความสะอาด
รับสองจ็อบไปเลย
จะมีออกแนว สองแบบคือสกปรกเหมือนกันก็ไม่อยากอยู่ด้วยกัน
สะอาด
รักความสะอาดมากก็ไม่เอา
เออ
พลอย
อุ้ยแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรเรียกเรียก
ไม่ไม่
เห็นเห็นจะหลับจะหลับ
หนูพร้อมแล้วมา
หนูพร้อมแล้วค่ะ
ค่ะก็ชอบเขาก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแค่อยากจะบอกว่าหัวใจที่ให้ไปอะเก็บไว้ดีๆนะคะ
แค่นี้
พี่นะ เขาก็โยนทิ้งเหมือนข้าวของเขานั่นแหละฮะเขาโยนทิ้งไป หนุ่มโสด
ครับ
เหลือยี่สิบสี่คน
ครับผม
จะต้องบอกว่าที่เขารับในความสกปรกของได้นะ
เออแล้วอยากจะไปช่วยจัดบ้านอีกนะ
แต่เราก็ต้องรู้จักผู้ชายคนอีกสักหน่อยหนึ่งและสาวๆตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้ายดับไฟได้ทุกเมื่อ
เชิญชมค่ะ